ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระณัฐพล อัคคสักโก โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านเลยนะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะเดี๋ยวเรามาบูชาพระกันก่อนนะ ให้น้อมใจถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุปปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก่อนที่เราทุกคนนะจะได้กล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะ ได้มานั่งสมาธิ รวมใจกันสักครู่หนึ่งนะ ต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญญาติโยมผู้มีบุญทุกคนทุกท่าน ได้ทำใจหยุดใจนิ่ง โดยให้เราเนี่ย ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง อาจจะทำความรู้สึกว่าในไม่กี่นาทีเนี้ย เราจะขอ ตัดขาดจากสิ่งต่างๆหรือบางคนอาจจะคิดว่าเราตัดใจเหมือนเราได้ตายจากทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ไม่มีใครติดต่อเราได้เราติดต่อใครไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นให้เราได้ทำใจของเราให้บริสุทธิ์ ให้ญาติโยมทุกคนนั่งในท่าที่สบายๆ นั่งในท่าที่ผ่อนคลาย เดี๋ยวความสบายนี่แหละ จะเป็นอุปการะ ให้ผู้มีบุญทุกๆคน ได้เข้าถึงความสุขภายใน เพราะฉะนั้นความสบาย เป็นหัวใจในการปฏิบัติธรรม อารมณ์ที่เราเริ่มนั่ง ควรจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข หรือเป็นอารมณ์ที่มีความสุขสบายก็ได้ หรือจะเฉยๆก็ได้ อารมณ์เหมือนว่าเราโอเค นั่งได้เรื่อยๆก็ได้ รู้สึกไม่เดือดร้อน เป็นอารมณ์ที่นั่งได้นิ่งๆ เนี่ยแหละสบาย แล้วก็มีสติประคองไปเรื่อยๆ บางคนถนัดการวางใจนึกองค์พระดวงแก้วก็ให้เรานึกดูนิ่งๆไปเรื่อยๆ บางคนก็สัมมาอรหัง ไปเรื่อยๆ เคล็ดลับคือทำสติสบายให้ต่อเนื่อง แต่ใจของเราก็ค่อยๆเบา ค่อยๆโปร่ง ค่อยๆขยาย มีแสง ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้ก็ เป็นสิ่งที่บอกว่าเรานั้นทำถูกวิธี อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่จะบอกว่าเรานั่งถูกต้องคือความสุข ถ้าเรานั่งแล้วมีความสุข ประสบการณ์เขาบอกเราว่าเราทำถูกแล้ว เพราะฉะนั้นให้เราเน้นในเรื่องของการถูกหลักวิชา แต่ความบริสุทธิ์ที่เพิ่มมากเข้ามากเข้า จะทำให้เราได้บุญในวันนี้กันมากๆเลยนะ ให้เรานั่งนิ่งๆสักครู่หนึ่งนะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานังจเตเชนะรักขังพันธานิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวาย รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวายในวันนี้คือ ครอบครัวเชี่ยวชาญรุ่งโรจน์โดยกัลยาณมิตรกิตติพจน์เชี่ยวชาญรุ่งโรจน์เรียนเชิญค่ะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะ อะ
อะระหะโตสัมมา
ระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุท ธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต สัม
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังพันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก่อนอื่นหลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับแดนมิตรกิตติพจน์เลยนะที่มาเป็นต้นแบบในการกล่าวในวันนี้ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านด้วย ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจที่มาแต่ละครั้งก็เห็นญาติโยมทุกคนเนี่ย รักในการสั่งสมบุญเนาะ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันเนาะบุญที่พวกเรารอคอย กาลทานเนี่ย1 ปีมีครั้งเดียว ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้ญาติโยมทุกคนเนี่ยรักษาความใสของใจแล้วก็รักษาศีลของเราให้ดีแล้วก็ตั้งใจทำทานตั้งใจทำกฐินกันนี่แหละเนาะแล้วก็วันที่19นี้ก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรแปลอักษรแปลประทีปที่ลานธรรมกันอีกแล้วนะรอบนี้ก็ต้องบอกว่าวัดเราพัฒนากันยิ่งขึ้นไปอีกนะอยากให้ญาติโยมรอดูนะหลวงพี่ได้ยินว่านะโคมประทีปนี่รอบนี้มีสีด้วยนะ สวยงามมากให้ญาติโยมตั้งใจทำใจใสๆของเราไว้เนาะวันนี้ทำใจใสๆตั้งใจรับพรกันนะ ให้เรานึกถึงมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ขอบารมีท่านบารมีธรรมของท่านเนี่ยให้ท่านกุมบุญให้กับพวกเราทุกคนนะในขณะที่หลวงพี่ให้พรเป็นภาษาบาลีให้เราอธิษฐานจิตในสิ่งที่เป็นกุศล เพื่อที่ว่าคำอธิษฐานจิตจะได้ติดไปกับพรพระนะ สัพพโร หาวินิมุตโตสัพพสันตาภวชิโตสัพพเวรมติกันโตเนภุโตจตุวังภวสะพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวันวันดารายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง พลังให้ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านมีความสุขทั้งกายทั้งใจคิดหวังสิ่งใดให้ได้สมปรารถนาให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีดวงปัญญาที่สว่างไสว ให้คิดสอนตัวเองได้เตือนตัวเองได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้ทำความดีได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะเหยียบจะย่ำไปที่หนตำบลใดก็ได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะทำการค้าขายก็ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามได้ตามติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติเมื่อหลับตาเจริญสมาธิภาวนาคาใดให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ เดี๋ยวเราบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมมีนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระณัฐพล อัคคสักโก โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ